ฤดูกาลนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ เหมือนฝันครับ ก็ตะคุกตะขักช่วงแรกๆกว่าจะจูน ต้องใช้เวลาครับ ผมว่าเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ใช่แค่ ผมว่าความน่าเชื่อถือ ระดับคลาสบอลทุกอย่าง การทำฟุตบอลเนี่ย มันไม่ได้ทำภายในปี เงินก็ซื้อความสำเร็จไม่ได้ เหมือนจ็อกกิ้งอยู่กับที่กับที่ครับแต่เราต้องเดินไปข้างหน้า ผมว่าเวลาวันนี้ระยองอ่ะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เราได้กลับขึ้นไปเล่นT1อีกครั้ง แล้วเราจะ maintain มันยังไงที่มันแตกต่างกัน ก็เดี๋ยวต้อง ไปวางแผนกับบอร์ดบริหารกับ ว่าแนวทาง ที่ในปีหน้าจะเป็นไงครับ
พูดถึงปีนี้แน่นอนว่ามันก็เขาเรียกว่าหลายอย่างมีอุปสรรคหลายอย่างเลย พูดถึงภาพรวมปีนี้หัวว่าปีนี้ภาพรวมเป็นยังไง
ผมว่าความหวังของแฟนบอลชาวไทย อยู่ที่สมาคม อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงของสมาคม ขึ้นอยู่ที่ สมาคมจะ ทำได้หรือเปล่า ผมว่าความหวังอันยิ่งใหญ่เนี้ย ผมไม่อยากจะบอกว่า ตั้งแต่โควิดมา หลาย ๆ ทีม ตั้งแต่ปัญหาสมาคม ยังมีกลิ่นไอของการ เรื่องเงิน ยังมีกลิ่นไอของการยุบทีมอยู่เลย
สวัสดีครับ Thaileague 1. Thank you, bro.
ก็นั่นแหละครับ ก็ ความหวังบอลไทยอยู่ที่สมาคมตอนนี้ แฟนบอลชาวไทย ก็เป็นกำลังใจให้สมาคมครับ แล้วก็ทีมงานมาดามแป้ง เราจะเป็นฟันเฟืองเล็กๆ แต่พัฒนาบอลไทยไปด้วยกันครับ
ภาพรวมทีมปีนี้แหละเพราะว่าปีนี้ก็ถือว่าเจอคู่แข่งที่เที่ยวเหมือนกัน แล้วก็ระยองสามารถรักษามาตรฐานได้
ครับ
ตั้งแต่ปีแล้วแต่ว่าไม่ได้สักทีปีนี้ทำได้แล้ว
อย่างที่ผมบอกครับมันทุกอย่างต้องใช้เวลาครับ แผนการเล่นการฝึกซ้อมมันอาจจะไม่ได้สำเร็จภายในปี 2 ปี เราอยู่กันมา 3-4 ปีแล้วครับ เราเล่นด้วยกันมานาน สควอตเราไม่ได้ใหญ่มาก เราไม่มีก๊กเราอยู่กันเป็นครอบครัว นั่นแหละครับ คือความสามัคคีทำให้เราไปเดินหน้ามาถึงวันนี้ได้ครับ
พูดถึงปีหน้าดีกว่าปีหน้าแน่นอนว่าเจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งขึ้นแต่ว่าระยองก็มีประสบการณ์มาก่อนหน้านี้รับมือวางแผนยังไง
แน่นอนครับประสบการณ์จะทำให้เราดีขึ้น แต่ผมก็ขอ ต้องทำงานกันหลายคนครับ ทั้งบอร์ดบริหารเองทั้ง ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ยังไม่ได้คุยเลยครับ ก็ ไม่กล้าเตรียมพร้อมจริงๆครับ ไม่กล้าแม้แต่จะคิดว่าจะมาได้เล่นT1เลยไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรเลยครับ ก็เดี๋ยวยังมีเวลาให้เตรียมครับ ก็เดี๋ยวว่ากันครับ
ท้ายที่สุดวันนี้แฟนบอลโอ้โหมาเต็มสนาม
ก็ ต้องขอบคุณแฟนบอลจริง ๆ ครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนบอลผู้สนับสนุน บอร์ดบริหารที่ไม่เคยทิ้งระยอง FC เพราะว่าทุกคนเชื่อมั่นว่า ระยอง FC เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่พัฒนาจังหวัดระยองในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจแล้วก็สังคมทุก ๆ ด้านครับ